Huh?
โอ้ยแย่งกันใหญ่เลย นี่คัดไซส์
Yeah. Can eat over? No.
อุ้ยหอยเชลล์
โอ้อร่อยนะ
เยอะมากวันนี้ จะเอาไปให้ยังไงฝนตก สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับบ้านไร่ตุรกีนะคะ เพื่อนกลับมาบ้านนะคะ จะไปตลาดเช้านะคะ เพื่อที่จะไปดูปลาสดๆ อาหารทะเลสดๆนะคะ มาทำอาหาร เดี๋ยวเราจะไปดูที่สะพานปลาก่อนนะคะ ค่ะทุกคนไปกันเลยค่ะ
ปานิงโม
ปลาปลานิลเนาะ
Hello. นี่บาไลบาบานิง
ปลานิลเอาไปทำอะไรอะคะ
โอ้
นี่เป็นรอบปูนะคะ
very good. Seven hundred
นี่คัดไซส์คัดไซส์
Yeah, yeah.
รอบปู มาซื้อ มาใส่ถังมีออกซิเจน
Very good, yeah.
นี่ค่ะ This one expensive อะ This one
จับข้างหลังค่ะจับข้างหลัง
Oh, oh.
อือฮึ
As you know, we live with this in home.
อือฮึ
Yeah.
อย่างเงี้ยเขาขายโลละเท่าไหร่คะ
ถ้าเป็นไซส์ใหญ่ตอนนี้ขายอยู่ห้าร้อยค่ะ
five hundred
แต่ว่าถ้าเป็นที่ตลาดน่าจะอยู่ที่ประมาณหกร้อยเจ็ดร้อย
Oh.
อ๋อ นี่ไงมีอันนี้เขาก็ชั่งชั่ง
Yes.
สับตะไคร้
Okay. <laughs> Thank you.
โอเค thank you.
What is going? This Bangkok. Ba.
อันนี้ปลาเอาไปทำอะไรอะ
มันก็มีหลายอย่างอ่ะมันเป็นปลาแบบว่าเข้าโรงงานไปทำลูกชิ้นก็มี
อ๋อ
แล้วก็เป็นพวกปลาที่ว่าเข้าร้านอาหารก็ม
อ๋อ
ี แต่ถ้าเกิดเป็นปลาลักษณะอย่างที่น้องว่าที่ไปทำปลากระตักหรือปลาอะไรพวกเนี้ยพวกเนี้ยจะเป็นพวกปลาอวนอวนตาถี่อ่ะ
เหมือนไม่ค่อยมีแล้วใช่ไหมคะ
อวนดำอวนเขียวอ่ะ
เขายังให้จับอยู่เหรออวนที่มันเป็นตาถี่อย่างเงี้ย
มีนะแต่ว่าส่วนใหญ่อ่ะมันต้องไปทางใต้
อ๋อ เนี่ยนะคะทุกคน เรือประมงแบบเนี้ย เขาไม่ให้ผู้หญิงขึ้นนะคะ เขาถือ เขาถือมากๆเลย เขาจะไม่ให้ผู้หญิงเหยียบขึ้นเรือเลยนะคะ ถ้าเป็นเรือเรือเรือจับปลาโดยเฉพาะเนี่ย
Ah, ah,
อันนี้ปลาเก๋ย
Go, go for fish. Fish oil.
ปลาหมึกด้วยมีปลาหมึก
Ha. Vamos.
อ่า
But man,
เหม็นนะ
this one is how many day I don't know. Maybe one week. They stay in the sea. Go for fish factory. So after you gonna use for a sauce.
เออ
Yeah.
กลิ่นรุนแรงมาก เดี๋ยวนี้เขาไม่มีปลาเกยมีอะไร เมื่อก่อนมันมีปลาเกยอะค่ะ
อ๋อปะเกยมันเรือเรือใดอ่ะเรือใดเรือเรือ
ไม่ได้
Mık.
ใด
หมึกอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่มีเลยอะ
เอ่อ
ยังไม่เคยเห็น
ยังยังไม่คืนอ่ะลำลากูเนี่ยลากูเนี่ยแต่มัน
Bye.
ยังยังไม่คืนของ
กลิ่นติดมือเลยค่ะทุกคนเมื่อกี้ ที่เห็นปลาเน่าๆอ่ะเขาเอาไปทำอาหารปลานะคะ ทุกคนไม่ใช่น้ำปลานะ เขาบอกน้ำปลาแบบนั้นกินไม่ได้นะคะ เดี๋ยวไปพอต่อไปนะคะ ไปดูว่าเราจะเห็นอะไรที่มันแตกต่างกันบ้างค่ะนี่อันนี้เป็นปลาเกยตากแห้งใช่ไหมคะ
เคยตรงตักแห้ง
อ่า เหมือนปลาชิงช่างเลยอะเขาเรียกปลาชิงช่าง
เอกปลาจริงจังกันแหละ
อ่าปลาชิงช่างนู่นนู่นตรงนู้นก็มีตรงนู้นก็มีนี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ถอดหัวทำไมอะคะ
เอาถั่วไส้ออก
อ๋อ เอาไปตากให้อีกรอบไหมหรือว่าเสร็จแล้ว
ต้องไปส่งเขา
อ๋อ ไปส่งเขาเลย after that
This one can eat over. No.
หนู
Why? Test, eat, kin.
กินได้ไหม
กินได้ค่ะแต่ว่าต้องต้องล้างแล้วก็ต้ม
ต้องทอดก่อน
I have to wash.
Ha, tor. Ha.
I have to
เค็มแล้วก็หมักเกลือมา
very salty.
Kem.
Yeah.
Ha, kem.
ซอก
<laughs> สะพานนี้ปะคะที่ที่มีปลาเกยสะพานนี้มี
<laughs>
เปล่าค่ะ
แต่เอามารับมาทำเฉยๆ
เรือเข้ามาก็เอามา
ตรงนี้ส่วนมากจะเป็น เป็นหมึก
อ้ามึกมึกไปเลยมึกไปขอบคุณค่ะเพิ่งมาถึงพอดี
Ha, mık.
ทุกคนใครมารับซื้อก็เอาตะกร้ามาคนละใบ ลากเลยโอ้ยโอ้ยปลาหล่นโอ้นี่ นี่ยูซีพลิกว่า
Huh?
โอ้แย่งกันใหญ่เลยวันนี้ you want fish you take one
<laughs>
น่าจะตัดมานะ
Is it free? But free lah.
Not free อ่ะทำไม
But no one gets big one.
เออ no one can big one
<laughs>
ทุกคนเอาแต่ตัว เล็ก
Dur bakalım. Dur dur. I want a big one.
นี่นี่นี่ปลานี่โอ้สดมากเลยทุกคนอุ้ยจากเรือ
ไม่จัด
นี่ปลานั้นนะทำซาซิมิ
ตดมานาอย่าตดมานาร้าน
ไม่ปลาสากไม่มีใครเอาปลาสากเลย อุ้ยขอโทษค่ะเอาใส่ผิด
นี่ทำไมอันนี้ไม่ชอบไม่ชอบอยู่นี่
They not understand.
นี่อร่อยนะ ไม่กิน
ทำไมไม่มีใครกัน
อันนี้ this one ไม่กินละ
I don't know. นี่นี่นี่เขาเอาปลานี้
ยังได้ตาม
เอาสากเหลืองมานะ สากเหลือง
People people get all the that small fish. Why they not get sack? They they not
ไม่ต้องแย่ง
why?
ทำไมไม่ค่อยมีคนเอาปลาสากเอาแต่ตัวเล็กๆ
กัน อะไรเอาอะไรกันไม่หมด
ไม่ไม่ชอบ
ลำมด
ไม่อร่อย
เขาไม่แม่อร่อยเหรอ
ไม่อร่อย
อร่อย
<laughs>
คะ
เวลาขายไข่ยังไงอะคะ
อ๋อแล้วแต่ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
คุณป้าเป็นเถ้าแก่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
This one they sell or they
เซลสิ
ah
อย่างหมึกตัวเล็กๆเนี่ยขายไงอะคะ
Is it not free?
อ๋อ ก็ส่งแม่ค้าก็ร้อยกว่าบาทแล้วแต่ไซส์แหละไซส์เล็กก็
อ่า
ร้อยสี่ร้อยห้าร้อยเจ็ดร้อยแปดแล้วแต่
อ๋อ
Yeah.
ตัวใหญ่ก็สองร้อยกว่า
อ๋อ แป๊บเดียวหมด เหลือแต่เหลือแต่ปลาข้างเหลือง คุณป้าคะ
ค่ะ
ปลาสีแดงชื่อปลาอะไรอะคะ
อ๋อตาหวาน
ปลาหวานอืม
ค่ะ อันนี้เขาเอาไปย่างเพราะเกล็ดมันจะแข็งย่างอร่อย
ย่างอร่อย
ลุกลุกเลยเนี่ย
อ่า
โอ้ย่าง
ขายสู้ไม่ได้อ่ะ
ตาหวาน อันเนี้ยที่ตุรกีมี เนี่ย
อันนี้ปลายกล้วยอันนี้
ที่
หั่นให้ฝอยแล้วก็แกง
อันนี้ตาหวาน
ตาหวาน
นี่นี่ปลาไม่อร่อย
อร่อยไปย่าง
อร่อยอร่อย
ย่างอร่อย
นี่ look at this fish นี่
ฮะ
What is this fish?
มามา
<laughs> คล้ายๆกุ้ง แต่มันตัวแบนๆนะทุกคน ไม่เคย เห็น
Baksana how much? บานมาหมดนี่นี่
มีปลาอีกไหมคะ หมดแล้ว
หมดโอ้
น้ำมันแพง น้ำมันแพง มีปลาแค่นี้
นี่
finish
finish.
อันนี้ทำอะไรกันอยู่คะ อ๋อ ซ่อมเหรอคะ ซ่อม อ๋อ fix fix fix
บายายฮะยาย
<laughs>
<laughs>
อ๋อ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วิหอยเชลล์
โอ้อร่อยนะ
<laughs>
นี่
อันนี้แกะใหม่ๆเลยพี่
bu
หอยเชลล์เก็บจากที่ไหนคะ
จากทะเล
อ๋อ นี่เรียบเลย อันนี้มันเป็นฟาร์มหรือว่าเป็นธรรมชาติอะคะ ธรรมชาติ
Why they take out?
เนี่ยเอาดำๆเนี่ยออก
อ๋อ you take out this one uh, clean
Ah, clean, clean, ha, clean.
and they sell only this อย่างนี้ขายยังไงอะคะ
สามร้อยเจ็ดสิบโลหนึ่ง
three hundred seventy
three hundred seventy baht.
แบบมีแต่เนื้อใช่ไหมคะ
ค่ะ มีแต่เนื้อ
อืม อู้ทุก คน
Nice one.
นี่ค่ะหมึกตากแห้งของสัตหีบอยู่ที่นี่นี่เอง เยอะมากอันนี้อันนี้หมึกหมึก
This one they dry and
อือฮะตากวันต่อวันเลย อันนี้หมึกแบบขึ้นขึ้นวันต่อวันแล้วก็ไปรับที่สะพานปลามาตากใช่ไหมคะ
ใช่
Bunun kilosu kaç para? Kiloyla mı satılıyor?
ถ้าถ้าเป็นอย่างเงี้ยขายโลละเท่าไหร่
เจ็ดร้อยห้าสิบ
เจ็ดร้อยห้าสิบเอ่อหมึกเจาะตาใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
อ๋ออันนี้ต้องผ่า
ใช่ครับ ตัวมันเล็กมันจะเจาะแบบนี้ครับ แล้วก็จะมีเล็กกว่านี้อีกก็จะเป็นกลมๆเป็นแผ่นๆถ้าทับแล้วมันไม่แห้งนะ
ใช้เวลากี่วันนะคะในการให้มัน
วันถ้าเกิดแดดแบบนี้วันเดียวก็อันนี้ใช้ได้แต่อันนี้จะเป็นพรุ่งนี้เพราะถ้าเกิดแดดมันจัดแบบนี้อ่าใช่
แห้งๆวันเดียว ร้อน
มันก็จะแห้งเร็วหน่อย
ไทยแลนด์มันร้อนนะจ๊ะ
Two day.
อ่าอันเนี้ยสองวัน
Plastic.
หูเรียงสวยงามเป็นแผงเลยอะ เหมือนงานฝีมืองานศิลปะ แล้วเอาไปขายที่ไหนอะคะ อ๋อมีคนมารับ อ๋อมีโรงอบด้วยเหรอคะอบไม่ให้มันเสียให้อยู่นานๆใช่ไหมคะ
แห้งเพราะว่า เพราะว่าถ้ามันไม่แห้งอะตรงระหว่างคอตรงเนี้ย มันจะเหม็น
มันจะเน่าอืม
มันจะเหม็นจุ
อันนี้ขายกิโลละเท่าไหร่คะ สี่ร้อยกว่าบาทเนี่ย
Yeah.
ต้องเอาไปอบในนี้ เขาก็จะเปิดพัดลมค่ะ อบในนี้ให้มันแห้งเขาจะมีแก๊ส ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ตลาด เช้านะคะตลาดเช้าสัตหีบตอนนี้มันก็สายแล้วนะคะ ไปดูว่ามีอะไรเหลือบ้างตลาดจะวายแล้วนะคะ มาสาย We buy shrimp อือฮะ มีกุ้ง สองร้อยสามสิบ สองแปด สองเจ็ด สองสอง อันนี้มันจะสดกว่า กุ้งไซส์โอเคเลยนะคะ ถูกมาก อันนี้ขายไงอะคะ
เซลมีสองร้อยกับสี่ร้อยค่ะ
ดูมีฉลามด้วย อืมปลากระบอก อันนี้ปลาอะไรอะคะ
ปลาเก๋าจ้า
ตลาดวายแล้ว I want to buy that king mackerel, you know, one kilo.
Where is it?
There, that.
Ah, there.
Yeah. อันนี้ขายเป็นโดหรือว่าขายเป็นตัวคะ
ยกตัวเลยพี่
ยกตัว
สองร้อยแปดสิบ
ไม่หั่นใช่ไหม
จ้ะไม่แบ่งจ้ะ
ตัวใหญ่เบ้อเลยเอาปลาสี่คนสองตัว This นะ
Ah, yeah.
Two or one.
Two.
โอเค อันนี้ปลาอะไรอะคะ
ปลาอิชิต้มมะกอกอร่อยนะสดด้วยเป็นปลาเบ็ดอะเหลือสามตัวค่ะ
อุ้ยเอ็กซ์บาทเองนะ
ทำได้หลายเมนูอ่ะซื้อสามตัวแถมสองตัว
Buy three get two free อ่าเปลี่ยนเมนูนะคะ ทั้งหมดทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ
ร้อยหกสิบแปดบาท
ร้อยหกสิบแปดบาทดูเพียบเลยทำฟรีด้วย นี่ one hundred and ten
Still life. Huh?
เฮ้ยอันนี้อะไรอะคะ
ไข่ปลาค่ะ
How much?
twenty บาทค่ะตอนนี้เราก็จะมาทำอาหารเย็นกันนะคะ มาถึงบ้านกันแล้ว ถึงนานแล้วล่ะ แต่อันนี้มันเป็นมื้อเย็นนะคะ จะเอาแต่เนื้อนะคะ มาทำข้าวต้มปลารอดไม่รอด ตอนนี้เป็นโควิดกันทั้งบ้านนะคะ ก็เลยจะทำอะไรร้อนๆ ให้ทุกคนกิน จริงๆตั้งใจจะซื้อปลาอินทรีแต่ว่าตลาดวายแล้วก็เขาขายยกตัวนะคะ ปลาเล็กก็ทำข้าวต้มปลาทานอร่อยได้ค่ะ ไม่ต้อง ไม่จำเป็นจะจะต้องซื้อแบบปลาเก๋าตัวใหญ่หรือว่า ปลาปลาอินทรีตัวใหญ่ปลาปลาขนาดนี้ก็โอเคแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวเฟิร์นทำให้หมดเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ น้ำใกล้จะเดือดนะคะ เฟิร์นจะใส่ ก้านของขึ้นช่ายลงไป ใส่เกลือ ขิงทุบ อันนี้คือปลูกเองหมดเลยนะคะ แต่ว่าไม่ได้เก็บให้ดูเพราะว่าตอนเนี้ยมันมืดแล้ว เดี๋ยวเราให้มันเดือดนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ แล้วใครจะใส่โครงไก่ จะใส่เล้ง จะใส่กระดูกหมูอะไรก็ได้นะคะ แต่เฟิร์น จะขอใส่กระดูกปลานะคะ ลดไฟนิดนึง แล้วก็ต้มไปสักพักหนึ่งนะคะ เอาเนื้อปลาลงไปลวก เอาไปต้มนะคะ ให้มันสุก โอ้ยฝนตกเยอะเลยค่ะทุกคน อ่า พอสุกแล้วเราก็เอาขึ้นมานะคะ นี่เราก็จะได้เนื้อปลาขาวๆน่าทานแบบนี้เลย ไม่ไม่ใช้น้ำเดือดมากนะคะ คนเปิดไฟอ่อนค่ะ ก็ทำให้มันสุกไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวมันจะคาวถ้ามันน้ำเดือดเกินไปนะคะ โอ้ยฝนตกหนักมาก ช้อนก้างออก เอาข้าว ข้าวสวยใส่ลงไป เนี่ยค่ะ พอเราต้มไปสักพักหนึ่งอ่ะ มันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ คือมันจะแบบ ไม่บานจนเกินไป กลางๆ แล้วก็เดี๋ยวเราตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ จะเอาไปให้ยังไงฝนตกหนักมากติดอยู่เกาะนะคะทุกคน แมสเล่นน้ำเปียกหมดเลย เออ ไม่สบายแน่ๆ สบายดี ค่ะทุกคนเดี๋ยว ฝนตกนะ เราจะเอานี่ ข้าวต้มปลาไปให้ผู้ป่วยโควิดนะคะ ลำบากเหลือเกิน แล้วก็เอาเข้าไม่ได้ด้วยร่ม ยังไงก่อน
อ๋อเหรอ
ใส่พริกนิดนึงให้ชุ่มคอ
อืม
ยายแจง ไหวไหม ไปต่อ
อ่าไป
ผู้ป่วยรายต่อไปคุณยาย
อืมสวยเลยเนี่ย หน้าเหลือง
คุณยายเพิ่งอาบน้ำนะคะ อยู่อันนี้ใช้ใช้เลนส์ซูม
เฮ้ยเดี๋ยวเอาหน้าออกก่อนนะ
Social Distancing อันนี้คือที่พำนักพักพิงของคุณยาย
คุณยายมา
คุณยายนอน
มาหลบโควิดค่ะ คุณยายก็ได้หยอดน้ำข้าวต้มมาค่ะ
ยาน้ำข้าวต้ม
หยอดเลยค่ะ วันนี้ค่อยชั่วหน่อย
อ่ะมีมีขงมีขิงนะ
นี่ค่ะ
แต่ไม่แต่ไม่ใส่กระเทียมเจียวนะ
อืม
ไม่อยากให้มีความมัน
อ๋อคุณยายชอบมัน <laughs> ชอบกระเทียมเจียว มีกุ้งตัวโตๆนี่ ปลาค่ะข้าวต้มกุ้งกับปลา อร่อยสุดซึ้งเลยค่ะ
ดูหน้าอร่อยเหลือเกิน <laughs> ได้กลิ่นไหมได้กลิ่นไหมไม่ได้กลิ่น
ได้กินไหมก็ได้กินแล้วเหมือนกันเพราะดีขึ้นมาหน่อยละ นี่ยังได้รส รสชาตินะวันเนี้ย
เหรอ
ยังได้รสชาตินะ
ยังได้แบบรสปกติไม่ได้รสใช่ไหม
มันไม่ค่อยมันไม่อร่อยอ่ะ กินไม่อร่อย
อืม
กินไม่ค่อยได้น้ำหนักมันเลย ลดไปนิดนึง
อือหือไม่เชื่อเลยไอ้ถุงข้างๆนั่นน่ะ
ลดไป
<laughs> อย่าวัน
อมทั้งวันค่ะ
อันไหนไหนไหนดูดิข้างในนะเป็นแฟนคลับส่งมาให้ค่ะคุณยาย
หมดไปหมดไปเกับครึ่งถุงแล้วค่ะ
อือหือ
อมมาสองวันแล้ว
พอ พอหมดโควิดก็รักษาเบาหวานต่อ ยายยายแจงก็กินไปหน่อย คุณยายปิดคลิปนะให้ผู้ป่วยปิดคลิปค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe Baan Rai Turkey ด้วยนะคะ
เป็นกำลังใจให้คุณยาย
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ Baan Rai Turkey ค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ
นะ บ๊ายบาย